ตอนนี้ก็ไลน์ก็แจ้งเตือนมาแล้วนะครับว่าไฟฟ้าดับ ก็จะแจ้งเตือนแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็บันทึกข้อมูลเข้า Google Sheet ด้วย สวัสดีครับ มาแล้วนะครับสำหรับวิดีโอการทำระบบแจ้งเตือนไฟฟ้าดับผ่านไลน์เวอร์ชัน2นะครับ หลังจากที่ประมาณ 7-8 เดือนที่แล้วผมได้ทำวิดีโอการแจ้งเตือนไฟดับผ่านไลน์เวอร์ชันแรกไปนะครับ ก็มีเพื่อนๆสนใจมาหลายท่านเหมือนกันนะครับ ก็เลยคิดจะทำเป็นเวอร์ชัน2 ที่จะทำให้ง่ายๆขึ้นนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของหลายๆท่านได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอไว้ 2 ชุดนะครับ ก็คือจะลงไว้ทั้ง 2 ช่องของผมนะครับ ผมมีอยู่ 2 ช่องนะครับ ถ้าเกิดใครดูวิดีโอนี้ไม่เข้าใจก็สามารถกดไปดูอีกช่องหนึ่งอีกก็ได้นะครับ เผื่อจะเข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค ก็สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะไม่สามารถวัดแรงดันได้นะครับ ก็คือวัดโวลต์ไม่ได้นั่นเองนะครับ แต่จะแจ้งเตือนเวลาไฟติดไฟดับ แล้วก็สามารถบันทึกข้อมูลลง Google Sheet ได้ เอาไว้เป็นข้อมูลว่าไฟดับตอนไหน ไฟติดตอนไหนนะครับ อาทิตย์นี้ดับกี่ครั้ง เดือนนี้ดับกี่ครั้ง ปีนี้ดับกี่ครั้ง อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับ ส่วนมากที่ทักทายผมเข้ามาก็จะเป็นฟาร์มไก่ ฟาร์มหมูนะครับ เพราะว่าเวลาไฟดับทีนึงเนี่ยเขาเรียกว่าจะใจร้อนมากนะครับ จะต้องแจ้งให้การไฟฟ้ามาทำการแก้ไขให้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็หวังว่าอุปกรณ์ตัวนี้จะสามารถช่วยได้นะครับ ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค มาดูตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะมีอะแดปเตอร์ 220 โวลต์ แปลงเป็น 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ DC แปลงจาก 220 โวลต์เป็น 5 โวลต์ DC มาตัวนี้จะมีแจ็คตัวเมียเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมบัตรกรีลบบวกเข้ามาที่ขา Input ของ Node MCU ก็คือขา ground กับขา D1 นะครับ กล้องไม่โฟกัสโฟกัสแล้ว ขา ground กับขา D1 นะครับ จากนั้นก็จะเป็นอะแดปเตอร์ของตัว Node MCU นะครับ อันนี้จ่ายไฟให้ Node MCU อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นอะแดปเตอร์ของเราเตอร์ที่ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ให้กับบ้านเรานะครับ 2 ชุดนี้นะครับ ย้ำนะครับ 2 ชุดนี้ต้องเอาไปเสียบกับ UPS นะครับ เราต้องมี UPS สำรองไฟไว้ 1 ชุดนะครับ UPS สำรองไฟไว้ทำไม ก็ถ้าเกิดว่าเวลาไฟดับนะครับ เราไม่สำรองไฟไว้นะครับ เราเตอร์ก็จะดับ Node MCU ก็จะดับนะครับ ก็จะไม่สามารถส่งไลน์ให้เราได้นะครับ UPS สำคัญนะครับ UPS สำคัญ UPS ใช้กับ 2 ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่งั้นมันก็จะไม่สามารถแจ้งเตือนไลน์ให้เราได้นะครับ ส่วนปลั๊กตัวนี้นะครับ เราก็ไปเสียบกับ ตรงปลั๊กไฟที่เราต้องการจะมอนิเตอร์ให้นั่นเองนะครับ โอเค มาทดสอบกันเลยนะครับ อันนี้เป็นลายที่ผมทดสอบไว้เมื่อครู่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองดับไฟ ตรงปลั๊กสีส้มนะครับ สังเกตที่ไฟ ของปลั๊กสีส้มนะครับ แล้วก็สังเกตที่ลาย ไฟดับแล้ว แจ้งเตือนแล้วนะครับ ไฟฟ้าดับแล้วนะครับ ไฟฟ้าดับ ผมจะเสียบปลั๊กเข้าไปคืนนะครับ เสียบแล้วนะครับ ก็จะแจ้งว่าไฟมาแล้วนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวโปรแกรมกันนะครับ เดี๋ยวจะ แนะนำตัวโปรแกรมว่า มันทำงานยังไงเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับ มาดูที่ตัวโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับ โหลดไป ลองเล่นได้นะครับ เป็นโค้ดเบื้องต้นที่ผมทำไว้นะครับ อาจจะไปแก้ไขไปอะไรปรับแต่งก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ก็ include Linenotify เข้ามานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Wi-Fi Client นะครับ สำหรับ Google Sheet นะครับ SSID ชื่อ Wi-Fi ของเรา Password ก็รหัสผ่าน Wi-Fi นะครับ อันนี้ Line Token นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยออก Line Token นะครับ ก็ ต้องออกนะครับ ต้องออกก่อน แล้วก็ Copy มาใส่นะครับ ถ้าเกิดไม่ออก Line Token มาใส่ตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ไปเตือนที่ Line ของเรานะครับ เข้ามาที่ไปที่ Google ก็ได้ครับ พิมพ์คำว่า Linenotify นะครับ มาที่หน้าแรกเลย อันนี้เข้าสู่ระบบ ใส่อีเมล address ของเรานะครับ รหัสผ่านแล้วก็กดล็อกอินนะครับ ตรงนี้ที่ผมทำไว้นะครับ ที่แจ้งเตือนเมื่อกี้นะครับ เป็นตัวนี้ ถ้าใครยังไม่เคยนะครับ ก็กดตรงนี้ generate token นะครับ ถ้าเกิดอยากจะให้แจ้งเตือน ไลน์เฉพาะตัวเราคนเดียวก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการให้แจ้งเตือนเข้าไปในกลุ่มนะครับ อย่าลืมแอด Linenotify เข้าไปในกลุ่มนั้นก่อนนะครับด้วยนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะไม่แจ้งเตือนให้นะครับ อย่าลืมแอด Linenotify เข้าไปในกลุ่มนะครับ อย่างเช่นต้องการแอดเข้าไปในกลุ่มแจ้งไฟดับ หรือว่ากลุ่มครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็ต้องแอด Linenotify เข้าไปก่อนนะครับ เช่นตรงนี้สมหวังกรุ๊ปเนี่ย ผม อยากจะให้มันไปเตือนตรงกรุ๊ปนี้ ผมก็คลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มาคลิกตรง generate token ตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งครับ โทษที อย่าลืมใส่ชื่อตรงนี้นะครับ ใส่ชื่อตรงนี้ก็เป็น แจ้งไฟดับ แจ้งไฟดับนะครับโอเค แจ้งไฟดับเสร็จแล้วก็ มาคลิกว่าจะให้ แจ้งเตือนเข้ากลุ่มไหน หรือว่าแจ้งเตือนแค่เราคนเดียว จากนั้นก็ คลิก generate token ตรงนี้นะครับ พอ generate token มันจะมี โทเค็นขึ้นมาให้เราเป็นตัวหนังสือติดกันยาวๆอย่างนี้นะครับ เราก็ copy มาใส่ นะครับ โอเค ตรงนี้ผมปิดไปนะครับ พอดีผมออกโทเค็นเรียบร้อยแล้วจะไม่ออกนะครับ โอเค line token ตรงนี้เป็นตัวแปรต่างๆนะครับ pin input นะครับ เมื่อกี้ที่เราต่อสายไฟบวก 5 โวลต์เข้าที่ ขา D1 นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นเรากำหนดให้ pin D1 เป็น input นะครับ หรือถ้าใครต้องการเป็น pin อย่างอื่นก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ D2 D3 อะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับ จากนั้นมาที่ฟังก์ชัน Setup ก็ Setup ขาต่างๆ เชื่อม Wi-Fi นะครับ Connect Wi-Fi อ่านค่า Input เข้ามานะครับ โอเค ที่ Main Loop นะครับ Main Loop ก็จะอ่านค่า Input ตลอดเวลานะครับว่า ถ้าเกิดว่าไฟติดนะครับ ก็ ให้แจ้งเตือนว่าไฟมาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าไฟดับก็แจ้งเตือนว่าไฟดับนั่นเองนะครับ ซึ่งในตรงเงื่อนไขตรงนี้ผมก็ใส่ ให้แจ้งเตือนครั้งเดียวด้วยนะครับ ให้แจ้งเตือนครั้งเดียวก็คือใส่แฟลกให้มันนะครับ พอแจ้งเตือนว่าไฟมาแล้วนะครับ ก็ บันทึกลงไปที่ Google Sheet นะครับ ตรงนี้ถ้าใครไม่ต้องการให้แจ้งเตือน Google Sheet ก็ คอมเมนต์ออกไปได้เลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เกี่ยวกับการส่งไลน์นะครับ ก็คอมเมนต์ออกไปได้เลยครับ หรือถ้าใครต้องการให้ส่ง Google Sheet ด้วยนะครับ ผมเคยทำวิดีโอไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับว่าการทำให้ ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ลงไปบันทึกที่ Google Sheet อะทำยังไงนะครับ เราจะต้องมีตัว Script ID นะครับ ตัว Script ID ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว Sheet ID อะไรต่างๆนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะทำ Google Sheet เป็นของตัวเองนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็โปรแกรมเข้าไปได้เลยนะครับ โปรแกรมเสร็จ อันนี้ผมโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาดูที่ตัว Google Sheet กันนะครับ Google Sheet ก็จะ นี่นะครับ เดี๋ยวขอขยายแป๊บนึง ตอนนี้ สี่ทุ่มสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดับไฟเนาะ ดับไฟปลั๊กสีส้มเมื่อกี้นะครับ ดับแล้วนะครับ แจ้งเตือนแล้ว เสียบเข้าคืนนะครับ บันทึกลง Google Sheet เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใครต้องการนำไปประยุกต์ใช้งานก็ ยินดีนะครับ ยินดีให้นำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ทักทายสอบถามมาได้ เดี๋ยวผมทำวิดีโอไว้ 2 ชุดนะครับ ถ้าไม่เข้าใจช่องนี้ก็ไปดูอีกช่องหนึ่งได้นะครับ หรือถ้าดูทั้ง2ช่องแล้วยังไม่เข้าใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ มีอะไรก็มาแชร์กันนะครับ วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนมาถึงตรงนี้นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ